สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะ เรามาดูกันว่ามีข่าวประเด็นร้อนในวงการบันเทิงใดๆบ้างที่ขึ้นฟีดนะคะของทาง Sohu Entertainment ค่ะ เรามาเริ่มที่ประเด็นร้อนประเด็นแรกนะคะ ก็มีข่าวว่าทีมงานของคุณเฉินเจ๋อหยวนนะคะ พระเอกขวัญใจของพวกเราได้มอบน้ำให้กับช่างภาพอิสระหรือว่าที่รู้จักกันดีในภาษาวงการว่าปาปาลัสซีนะคะ ซึ่งก็จุดชนวนความขัดแย้งขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันบอกว่าจะก่อให้เกิดนะคะความวุ่นวายขึ้นมา เพราะว่าคำว่าปาปาลัสซีเป็นอะไรที่เหล่าบรรดาของทั้งฝ่ายผลิตเองแล้วก็ทั้งตัวศิลปินบางทีก็มีความ ขนลุกขนพองนะคะ <laughs> เรามาดูกันนะคะว่าเนื้อข่าวว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ เป็นข่าวนะคะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปีคศสองพันยี่สิบห้า ค่ะ ท่ามกลางกระแสความโกลาหลในวงการบันเทิงจีนนะคะ เหตุการณ์ที่ทีมงานของเฉินเจ๋อหยวนมอบน้ำให้กับช่างภาพอิสระอย่างอ่อนโยนนั้น ได้ก่อให้เกิดกระแสฮือฮานะคะบนโลกออนไลน์อย่างเงียบๆค่ะ ผลักดันให้อุตสาหกรรมอันน่าสงสัยเนี้ยซึ่งถูกปกปิดเอาไว้เบื้องหลังเวทีอันหรูหรากลายเป็นที่สนใจของสาธารณชนนะคะ อุตสาหกรรมช่างภาพอิสระหรือว่าปาปาลัสซีเนี่ยพึ่งพาการบันทึกภาพนะคะ อัปเดตล่าสุดของคนดังแล้วก็ขายภาพถ่ายสุดพิเศษนี้ไปให้กับแบบผู้ที่ต้องการแล้วก็สำนักข่าวต่างๆนะคะ ซึ่งก็ถูกปกคลุมไปด้วยเครือข่ายของผลประโยชน์ที่ซับซ้อน ความขัดแย้งระหว่างบุคคลเหล่านี้กับทีมงานนะคะ สร้างรายใหญ่ก็เป็นกระแสที่ยังคงฝังรากลึกในวงการบันเทิงมาโดยตลอดเลยค่ะเป็นเวลานานแล้วที่เหล่าปาปาลัสซี่หรือว่าช่างภาพอิสระนั้นได้หลอกหลอนทีมงานสร้างราวกับเป็นผีเลยนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ไฮเทคแล้วก็ละเมิดความเป็นส่วนตัวเพื่อบันทึกช่วงเวลาสั้นๆของคนดังนะคะ จากนั้นก็ถ่ายภาพเหล่านี้แล้วนำไปขายต่อให้กับแฟนๆบ้าง ที่กระตือรือร้นแล้วก็อยากจะแบบติดตามนะคะ ศิลปินหรือว่าอยากจะ ได้ข่าวของสำนักข่าวอื่นๆก็มีคนมาซื้อนะคะ แพลตฟอร์มถ่ายภาพก็ตามบนอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะทำกำไรมหาศาลให้กับเหล่าปาปาลัสซี่ด้วย พฤติกรรมนี้ไม่เพียงแต่รบกวนตารางของการถ่ายทำปกติของทีมงานอย่างร้ายแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นการรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเหล่าคนดังอย่างร้ายแรงอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ทีมงานละครยอดนิยมหลายเรื่อง รวมถึงคณะกรรมการพรรคเขตนะคะ ยู่กู้เย่านะคะ ก็จึงได้แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง แล้วก็คัดค้านอย่างเด็ดขาดต่อการกระทำนะของพวกปาปาลัสซี่ค่ะ อย่างไรก็ตามท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์นี้ที่มีมายาวนานเนี่ย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือทีมงานของเฉินเจ๋อหยวน ได้ยื่นน้ำนะคะแจกเหล่าบรรดาปาปารัสซี่อย่างไม่คาดคิดค่ะ การกระทำนี้ก็ทำให้เกิดนะคะการโยนก้อนหินลงบนพื้นผิวที่สงบนิ่งอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ก็เกิดเป็นข้อถกเถียงแล้วก็เป็นประเด็นร้อนอย่างกว้างขวางเลยค่ะ ชาวเน็ตบางคนนะคะแสดงความคิดเห็นติดตลกว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกในวงการบันเทิงที่ศิลปินหรือทีมงานนะคะได้แสดงความอ่อนโยนนะคะต่อปาปารัสซี่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยยังมีอีกหลายเสียงที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็สะท้อนถึงแรงจูงใจที่ซับซ้อนเบื้องหลังการกระทำนี้ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าภายนอกแล้วการให้น้ำนะคะก็ดูเหมือนว่าเป็นการแสดงความปรารถนาดีจากทีมงาน ซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องกับตัวศิลปินก็คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวของเฉินเจ๋อหยวนแต่อย่างใดแต่ว่าอย่างไรก็ตามการปกป้องของแฟนๆกลับล้มเหลวค่ะในการระงับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชนได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ท้ายที่สุดในฐานะทีมงานนะคะของเฉินเจ๋อหยวนแล้วก็เนี่ยทีมงานก็ควรจะย่อมรู้ถึงอิทธิพลในระดับหนึ่งต่อการตัดสินใจนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเฉินเจ๋อหยวนนั้นก็น่าจะได้รับรู้ถึงพฤติกรรมทุกอย่างที่ทางทีมงานนั้นได้กระทำไปนั่นเอง ในช่วงเวลาที่ปัญหาการถ่ายภาพแบบใช้ปาปารัสซี่แบบนี้กำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ การเลือกใช้วิธีนี้เพื่อแก้ไขปัญหาก็ย่อมส่งสารที่แฝงนัยยะสำคัญนะคะ กระตุ้นให้สาธารณชนได้ไต่ตองอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ค่ะ ทัศนคติของศิลปินที่มีต่อเรื่องนี้และแม้กระทั่งระบบ นิเวศนะคะบันเทิงก็คือสิ่งแวดล้อมในวงการบันเทิงเนี่ยโดยรวมก็มีผลกระทบที่ต้องคำนึงถึงด้วยนะคะแก่นแท้ของปาปารัสซี่นั้นอยู่ที่การแสวงหาผลกำไรอย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็การเหยียบย่ำกฎระเบียบอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ มันเปรียบเสมือนดาบสองคมที่สนองความต้องการของแฟนๆบางส่วนในขณะเดียวกันก็ก่อให้เกิดวัฒนธรรมของการละเมิดความเป็นส่วนตัวและการก่อกวนนะคะ หากพฤติกรรมนี้ไม่ได้รับการควบคุมหรือว่าควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพไม่ได้มันจะเติบโตเป็นดั่งวัชพืชและท้ายที่สุดก็จะกัดกร่อนนะคะสุขภาพของอุตสาหกรรมบันเทิงทั้งหมดค่ะดังนั้นนะคะบล็อกเกอร์ท่านนี้นะคะนักข่าวท่านนี้ก็บอกว่าเราต้องก้าวข้ามการประณามนะคะแล้วก็ควรจะคว่ำบาตรเหล่าปาปารัสซี่เหล่านี้ไม่ได้ให้ได้รับอนุญาตอย่างแท้จริงเลยนะคะก็ต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ตั้งแต่ระดับ รากนะคะระดับต้นมาเลยโดยกำหนดและปรับปรุงกฎหมายแล้วก็ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดส่วนตัวนะคะแล้วก็พวกปาปารัสซี่อะไรเงี้ยเพื่อกำหนดขอบเขตทางกฎหมายแล้วก็บทลงโทษอย่างชัดเจนสำหรับนะคะภาพถ่ายที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะอย่างชัดเจนเป็นเป็นธรรมนะคะต่อหน่วยงานแล้วก็ต่อศิลปินหรือว่าต่อบุคคลที่โดนปาปารัสซี่เหล่านี้ตามนั่นเองนอกจากนี้ในฐานะส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยศิลปินเอ่ยทีมงานเอ่ยแล้วก็แฟนๆก็ควรจะปลูกฝังค่านิยมแล้วก็แนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องเอาไว้อยู่ตลอดช่วยนะคะแล้วก็ร่วมมือกันในการรักษา สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศในวงการบันเทิงนะคะให้มีความแข็งแรงเป็นระเบียบแล้วก็เคารพความเป็นส่วนตัวนะคะโดยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะสามารถนะคะให้แสงสว่างแห่งศิลปะเนี่ยส่องประกายในจิตใจของผู้คนได้อย่างแท้จริงแทนที่จะถูกบดบังด้วยลัทธิประโยชน์นิยมแล้วก็หุนหันพลันแล่นนะคะก็สรุปเนาะให้เป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแบบศิลปินเองหรือว่าหน่วยงานที่เป็นแบบฝ่ายผลิตอะไรเงี้ยต่างก็ขยดขยานะคะต้องการจะปกปิดไม่ยอมให้ปาปารัสซี่หรือจะว่าเรียกภาษาเพราะๆว่าช่างภาพอิสระเนี่ยได้เข้ามาถ่ายภาพนะคะแล้วก็เอาเอาภาพไปเผยแพร่หรือว่าไปขายนะคะแต่ทีนี้พอทีมงานของเฉินเจ๋อหยวนทำแบบนี้เอ๊ะมันมีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าหรือว่าต้องการจะแบบเออสร้างเขาเรียกอะไรดีอะก็คืออยากจะให้ให้เกิดข่าวดีๆไหมมีการแบบเออใต้โต๊ะไหมมีอะไรไหมนะคะเขาก็ไปไปคิดกันโฟกัสด้านนั้นแล้วก็มีการพูดถึงว่าเออเฉินเจ๋อหยวนก็น่าจะรู้สิเพราะว่าทีมงานของเขาทำนี่เขาก็ควรจะรู้ซึ่งเป็นในเรื่องของศิลปินนะคะแต่จริงๆแล้วบางทีศิลปินไม่ได้รู้ทุกเรื่องเนาะศิลปินอย่างเฉินเจ๋อหยวนเขาก็ถ่ายทำไปสิแล้วก็เหล่าบรรดาทีมงานนั้นก็ไม่ได้เข้าฉากถ่ายทำนะคะมีแต่เฉินเจ๋อหยวนแต่ว่าก็โดนดึงไปเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะก็นี่ขนาดเนาะให้แค่น้ำเฉยๆก็เป็นประเด็นนะคะเพื่อนๆคือแบบเขาบอกว่าคือเอาง่ายๆคือไม่ควรจะไปให้ใช่ไหมตามตามที่เหล่าบรรดานักข่าวเขาทำข่าวกันแล้วมันเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาในตอนนี้ก็คือไม่ควรจะไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นเอ่อปาปารัสซี่คือไม่ได้รับอนุญาตนะคะเป็นพวกที่ไม่ได้ทำตามกฎเกณฑ์เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรแบบนี้ก็ความคิดเนาะแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายอีกแล้วนะคะแล้วคนไทยล่ะคะว่ายังไงเอ่ยนะคะเออกับประเด็นนี้นะคะกับการที่ทีมงานของคุณเฉินเจ๋อหยวนให้น้ำปาปารัสซี่เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างนะคะจะช่วยได้จริงเหรอที่จะบอกว่าเอ่อคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอออาจจะแบบช่วยให้เฉินเจ๋อหยวนมีข่าวดีๆหรือว่าไม่มีรูปที่ไม่ดีหลุดออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการที่มีความเมตตาในครั้งนี้นะคะแต่ว่าอ่ะอย่างไรก็ตามสิ่งที่นักข่าวจีนเขาเขียนบทความนี้ขึ้นมาเพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะคะก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยมาได้นะคะอืมก็ยากอยู่นะยากอยู่เนาะความมีน้ำใจไมตรีมันก็ <laughs> จริงๆแล้วเพื่อนมนุษย์ด้วยกันใช่ไหมคะแต่ว่าบางทีถ้าให้ไปเยอะนะคะแล้วก็แบบแบบอำนวยความสะดวกมากเกินไปเดี๋ยวก็มาเนี่ยแหละมาอยู่เป็นประจำหรืออะไรหรือเปล่านะคะก็อ่ะเพื่อนๆที่เมืองไทยคิดว่าอย่างไรกันนะคะก็ร่วมคอมเมนต์ได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ